นี่ เอาสัก สองสามนาทีนะคะ อ่าวันนี้พามาเที่ยวตะเวนตอนกลางคืนนะคะแต่ยังไม่รู้จุดมุ่งหมายเลยนะคะคือไปทางไหนเอ่ยกลับบ้านนะคะไม่ได้ไปไหน
แม็ก แม็กแม็กโมทิน
กลับบ้านนะคะทางกลับบ้านนะคะ มาเที่ยวไอ้ห้างอะไรโลตัสโลตัส ซื้อของเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ดูสิ มีอะไรมั่งทางกลางคืนมีอะไรให้เราดูบ้างเนาะ เราก็ ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยอ่ะยกเว้นไม่ถ่ายที่ปั๊มอย่างเดียวอ่ารถเคแรงก็แซงไปนะคะ อ่ารถเคแรงก็แซงไปเลย เราก็ จะขอถ่ายไปเรื่อยแบบนี้แหละแต่ยกเว้นปั๊มอย่างเดียวไม่ชอบถ่ายที่ปั๊มนะคะ ดูที่บรรยากาศตอนกลางคืน นะ เออเป็นยังไงบ้างเนาะ อ่ากลางคืนก็คาเฟ่เหมือนกันนะคะติดเหมือนกัน เนาะ อ่านี่เราก็เลี้ยวเลี้ยว
เข้าบ้านไว
ผมระดับไว้
ตกแล้วหลับไปเรื่อย
เลี้ยวตรงไอ้อะไรเทศบาลตรงนี้นะ
ขับรถแรงแซงไป
อืม แรงก็ปล่อยเขาแซงไปนะคะเราไปของเราเรื่อยๆรถเรามันเก่าแล้วอ่ะแก่ คนเจ้าของคนขับก็แก่แล้ว
แต่รถรุ่น
แต่แต่เจ้าของยังไม่แก่ แต่คนขับตอนนี้แก่เจ้าของยังไม่แก่ นี่คือสถานีรถไฟนะคะสถานีรถไฟอ่ะหัวหิน สถานีรถไฟหัวหินนะคะ
สถานีรถไฟ หัวหินนะ
สถานีรถไฟหัวหินนะคะ
หัวหิน
ใครที่ไม่เคยมาหัวหิน มีหิน
หัวหิน
ใน หัว หัวหินนะมีที่มีห้อย อ่านี่ค่ะสถานีรถไฟหัวหินนะคะเพื่อนๆจ๋า มาตอนกลางคืน
หัวหิน
นี่เห็นไหมเห็นไหม เออสถานีรถไฟหัวหิน เห็นไหมเอ่ย อ่า
เอาดิ
สถานีรถไฟชานชลาหัวหินนะคะ เออเราก็ผ่านแล้วเนาะ